สำเภาไทยนะทุกคน จังหวัดพัทลุงนะครับ กับสายฝนโปรยปลายนะครับสวยๆเลยนะครับ ธรรมชาติสุดๆนะครับ สดชื่นกันไปครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่พัทลุงนะครับ พาทุกคนมาเที่ยวสำเภาไทยนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับทุกคนฝนตกนะครับ ก็ต้องอยู่ในร่มกันนะครับ พาทุกคนมาเที่ยวนะครับผม เดี๋ยวไปดูข้างหน้าเลยนะครับ ว่ามีอะไรให้เรารับชมกันบ้างนะ พาทุกคนมาเที่ยวนะครับ นี่ครับนี่คือทางเข้านะครับ ทางเข้าสำเภาไทยนะครับ นี่จะเป็นซุ้มเขาเขียนว่าอันนี้ครับสร้อยอินทนินนะครับ ก็จะเป็นดอกไม้ประมาณนี้นะครับฝั่งขวานี่ก็จะเป็นปลูกคุณนายตื่นสายนะครับ ข้างหน้าประมาณนี้นะครับ นี่ครับเป็นสร้อยอินทนินนะครับที่เราเขียนไว้นะเป็นดอกไม้สวยมากนะครับ นี่นะครับ ฝั่งขวาก็จะมีสัตว์เลี้ยงนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นประมาณพืชผักสวนครัวนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับเขาเขียนว่ามาลัยทองนะครับ แต่อันนี้มันเหมือนสวรสนะครับ ทุกคนเป็นรูปสวรสนะครับ แล้วก็ในสวนก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นบวบนะครับ เป็นบวบห้อยอยู่นะครับ แล้วตรงนั้นก็จะเป็นไก่นะ ทุกคนเป็นไก่นะครับ เขาได้ทำรางให้ไก่ได้เดินนะครับ นี่นะครับเป็นสวน มีเสาวรสนะครับ มีบวบนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ว่ามีอะไรให้เรารับชมบ้างนะครับ อันนี้ผมเดินย่อนะทุกคนนี่ฝั่งขวาก็จะเป็นนี่ครับ มีห่านนะครับทุกคน มีห่านนะครับ มีแพะด้วยนะครับ นี่ครับเป็นห่านนะครับ แล้วข้างบนก็เป็นแพะนะครับ มีแพะนะครับ นี่ลูกแพะเดินออกมานะครับ แล้วก็มีม้าด้วยนะครับ เขียนเป็นม้าไทยนะครับ ชื่อน้องบอลนะครับ มีแพะนะครับ มีม้าด้วยนะครับ ทุกคนครับ ไปชมม้าอย่างใกล้ๆเลยครับนี่ครับน้องม้านะครับ นี่ประมาณนี้เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันเลยนะครับ ข้างในจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ คนไม่ค่อยจะมีนะครับ นี่นะ
อันนี้ตกอยู่ที่ว่าตกมา
นี่นะครับ อันนี้มีค่าผ่านทางด้วยทุกคนผมลืมบอกไปนะครับ มีค่าผ่านทางนะครับ คนละ30 บาทนะครับ อันนี้เป็นชิงช้านะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นน่าจะมีเพลงนะฟังเพลงนะครับ อันนี้ทางไปห้องน้ำด้วยนะครับ มีห้องน้ำด้วยนะครับ ฝั่งนู้นนะครับเป็นห้องน้ำนะครับ ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นที่นั่งนะครับ มี ไอศครีมจำหน่ายด้วยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นคลองน้ำนะครับ นี่นะครับ มีใบพัดมีอะไรให้เราพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ประมาณนั้นนะทุกคน มีกังหันด้วยนะครับนู่นนะครับ มีอะไรเขาเรียกว่าปั่นน้ำนะครับกังหันปั่นน้ำนะครับ นี่ครับเขาเขียนบอกด้วยนะครับสวนเพื่อชูชีพด้วยนะครับ แล้วก็ให้อาหารปลาครับ ในนี้น่าจะมีปลานะครับ ทุกคน ข้างบนขึ้นไปได้ด้วยนะไปชมนะครับ ไปข้างในกันต่อนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นคาเฟ่นะครับ มี อาหารขายนะครับ มีกาแฟนะครับ มีเครื่องดื่ม มีน้ำนะครับประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นที่นั่งนะครับ ทุกคน นี่เป็นจุดรวมพลนะครับ เขียนไว้นะครับ ด้านขวามือก็จะเป็น มีพิซซ่าเตาดินนะครับ กำลังซ่อมบำรุงอยู่นะครับ นี่ก็เป็นทางเข้านะครับ นี่ทุกคนทางเข้านะครับ ก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ เขียนป้ายไว้สำเภาไทยนะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นคาเฟ่นะครับ อันนี้ก็จะมีดอกไม้นะครับ นี่ครับดอกไม้ประมาณนี้ครับทุกคน มีรูปคิงคองนะครับ มีเสา รูปเรือสำเภานะครับ แล้วก็มีควายนะครับ แล้วก็มีตัวกิเลนนะครับ นี่ถ้าเป็นทุ่งนา ที่มีข้าวขึ้นนะครับ น่าจะสวยมากๆนะครับ ตอนนี้เขาน่าจะเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังคงความสวยไว้ให้เราชมนะครับ นี่เดี๋ยวเราลอดใต้ท้องกิเลนนะครับ นี่ครับตัวกิเลนนะครับทุกคน เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ ข้างในเป็นสำเภาไทยนะครับ เรือสำเภานะครับ นี่ลอดใต้ท้องกิเลนได้ด้วยนะครับ ทุกคน นี่นะครับ นี่ครับ ใต้ท้องกิเลนนะครับ ใต้ท้องกิเลนนี่ก็จะเป็น รูปชฎานะครับ รูปชฎาที่ว่าเราใส่ของ เมืองพัทลุงที่ดังๆนะครับ ก็คือโนรานะครับ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็ยังเห็น สำเภากับเจ้าคิงคองยักษ์นะครับ ทุกคนคิงคองตัวใหญ่นะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับคนก็ไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็ช่วงเก็บเกี่ยวข้าวด้วยนะครับ ก็เลยอย่างที่เห็นนะครับ ประมาณนี้นะครับ มีฉิงช้าให้เรานั่งพักผ่อนด้วยนะครับ ทางเดินไปเรื่อยๆตรงนี้ก็จะเป็นนี่ครับคุณนายตื่นสายประดับ ทางไว้ให้นะครับ สวยมากนะครับทุกคน นี่ครับเป็นรูปชฎาของ การละเล่นนะครับ ประเพณีนะครับของใต้เรานะครับ ของพัทลุงขึ้นชื่อมากๆนะครับ กับเมืองโนรานะครับ เรือสำเภาครับทุกคนเป็นจุดเด่นมากนะครับ ตรงนู้น น่าจะเพิ่งเริ่มสร้างนะครับทุกคน นี่นะครับ มีสไลเดอร์ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเดินนะครับ พาเดินรอบเลยนะครับ มีลูกควายด้วยทุกคนนะครับ เจ้าควายน้อยนะ ไม่น้อยเลยครับ ใหญ่นะครับเขาทำไว้นะครับทำไว้นะครับ ไว้ให้เรามาเช็คอินกันนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเป็นรูปเรือสำเภานะครับ นี่เจ้าควายนะครับ เจ้าคิงคองนะครับ ประมาณนี้นะทุกคน ตรงนู้นก็จะเป็นซุ้มซุ้มซุ้มนะครับ ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหลังสำเภานะครับ ว่าจะมีอะไรนะครับ นี่ถ้าเป็นโอ้โหทุกคนนี่ผมอยากจะให้ทุกคนลองมโนภาพดูนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็น ทุ่ง ข้าวนะครับ เป็นกอข้าวกำลังเขียวๆอยู่นะครับโอ้โหจะสวยมากเลยนะ ฝั่งนี้ก็เดินไปนะ นี่นะประมาณนี้นะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะทุกคน นี่ฝนตกนะครับ เดิน แฉะนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เอาความสวยงามนะครับ แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ของจังหวัดพัทลุง แหล่งเช็คอินนะครับ มาให้ทุกคนชมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ทุกคนเห็นไหมเอ่ย <laughs> นี่นะข้างหลังคือคิงคองนะครับสำเภาไทยนะครับ มีควายแลบลิ้นด้วยนะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ทุกคน นี่ท่ามกลางสายฝนเลยนะครับ ท่ามกลางสายฝนนะครับ มีบัวด้วยนะครับ ทุกคนมีฝักบัวข้างหลังด้วยนะครับ มีนี่ครับ เห็นไหมเอ่ยนี่นะครับ มีบัวนะครับ มีบัวนะครับ เป็นบัวนะครับ ฝนก็ตกเริ่มแรงแล้วแรงแล้วนะครับ ฝนเริ่มแรงแล้วนะครับ ประมาณนี้นะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะทุกคนขอขอบคุณเดี๋ยวทุกคนผมให้ดูครับมีนกนะครับ นกกระยางหรือนกปากห่างประมาณนั้นนะทุกคนนกอะไรก็ไม่ทราบผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนี่ฝนตกเริ่มแรงแล้วนะครับ โอเคนะทุกคน ขอลาทุกคนด้วย ภาพสำเภาคิงคองและก็เจ้าควายนะครับ ด้วยภาพนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยทุกๆคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ